สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ Playpop for Kids Save a Chick นะครับ This toy for her. This I would like to show everyone. มินนี่ หรือหนูยิ้มหนูแย้มของเรานะฮะกำลังจะมาดูว่านะครับ วันนี้เขาจับฉลากได้นะฮะ แล้วนะครับมาดูว่าข้างในเป็นอะไรกัน
มีของเล่นกัน
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊า Open the box.
อ้อผิง
Yes, open the box. I would open the box for you. Okay, that is great. Save the Chick สำหรับเด็กอายุ 5 ขวบขึ้นไปนะฮะ Oh no. เดี๋ยวป้าแกะให้ เรามาดูกันว่านะฮะ ข้างในจะเป็นอะไรนะฮะ ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เขาบอกว่าเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการนะฮะ โอเค great job.
ว้าว
Are you happy? Are you happy? Yes or no?
Are you happy?
Are you happy? Are you happy?
Are you happy?
Yeah, I'm so happy. พูดดิ
What's wrong?
No, what wrong?
Wow.
Okay, open the box. In what is inside the box?
I don't forget. Wow.
Wow, what's that?
I didn't know.
You don't know?
Wow.
Oh wow.
Toy, toy, toy.
Your toy. What's that? What is the
อ้า วแกะให้หน่อย
อ๋อ มันคืออะไรนะฮะ เรามาดูกัน เราก็ไม่เคยเห็นนะฮะ ของเล่นแบบนี้นะฮะ มันคืออะไร เอาเรียงลูกเรียงต่อจิ๊กซอว์หรือเปล่า จิ๊กซอว์เหรอ ว้าว มีของอยู่ข้างในด้วย ว้าว
เอามันด้วย
มี orange
อยากพาลูกไปดูไฟ ขาวด้วย
นี่มีไม้ด้วยนะครับ มันคือจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ แล้วก็มีไม้เรามาต่อกันว่ามันเป็นยังไงเอาออกก่อนมาต่อตรงนี้ วาง วาง มันต่อยังไงล่ะ เราก็ต่อตามรูป โอ้ my god ต่อไม่เป็นอ่ะ ทำยังไงดี
ต้องอย่างนี้ดี
เอาอย่างนี้เหรอ ไว้นี่ อันนี้เหรอ โอเค ทำอย่างนี้ฮะ เอ้ย
ที่กวิน
Chicken.
Look at picture. นี่ดูนี่ดูรูปอันนี้ลูกแล้วหนูก็ต่อตามอันนี้ค่ะ
อ๋อตอนอย่างนั้นเหรอ
No. นี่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 แบบนี
ตั้ง้ตั้ง
ว้าว Color orange พูด color yellow นี่ เอา gray gray color gray
ว้าว มินี่ต่อได้แล้วเห็นไหม She can. Yeah, very good. Wow, you can do that. จริงๆสีอะไรก็ต่อได้มั้ง ขอให้มันอยู่ใช่ไหม
ไม่ มันมีที่มันเป็น double layer มันต้องต่อจากข้างล่างโอเค พลิกลีพลิกลีดีต่อยังไงก็ได้ แต่ให้มันวาง chicken ได้โอเค นี่โนนี่คุณต้องวางแถวเดียวกันสิคะ Very good.
ใช่เหรอ
ได้ได้นะนี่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 โอเคไม่งั้นมันจะล้มต้องวางยังไงก็ได้ให้มันหมดทุกอันอะ
อืม
อย่าให้หายนะ
Very great job. Grab your hand. Grab your hand.